วิธีปลูกโหระพา โหระพาเป็นพืชล้มลุกอายุสั้น ลำต้นเป็นทรงพุ่มสูงประมาณ 60-70 เซนติเมตร ใบเขียว ก้านใบและลำตัวมีสีม่วง ใบมีกลิ่นหอม ใบโหระพาเป็นผักที่ใช้ใบบริโภค ใช้ปรุงแต่งอาหารให้มีรสชาติและกลิ่นหอมน่ารับประทาน การเพาะเมล็ดสำหรับทำกล้า ทำแปลงเพาะขนาดความกว้าง 1 เมตร ความยาวแล้วแต่แปลง ย่อยดินให้ละเอียด คลุกเคล้าด้วยปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมัก หว่านเมล็ดให้ทั่วแปลง หลังเพาะประมาณ 7-10 วันเมล็ดจะเริ่มงอก จากนั้นดูแลรักษาต้นกล้าประมาณ 25-30 วัน ก็ย้ายต้นกล้าไปปลูกในแปลงได้ การเตรียมดินปลูกและการย้ายกล้าปลูก ใช้จอบขุดดินลึกประมาณ 15-20 เซนติเมตร หรือ 1 หน้าจอบ ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักลงแปลงกว้าง 1 เมตร ความยาวแล้วแต่ขนาดแปลง ขุดหลุมปลูกขนาดลึกประมาณครึ่งหน้าจอบ ใช้ระยะห่างระหว่างต้น 30 เซนติเมตร ระหว่างแถว 60 เซนติเมตร นำต้นกล้าลงปลูกในหลุมแล้วรดน้ำตาม การดูแลรักษาและการใส่ปุ๋ย เมื่อต้นโหระพาอายุ 10-15 วัน ใช้ปุ๋ยยูเรียหรือแอมโมเนียมซัลเฟต 1-2 ช้อนชาต่อน้ำ 10 ลิตร รดทุก 5-7 วัน เมื่อต้นโหระพาอายุ 25-30 วันใส่ปุ๋ย 15-15-15 อัตราส่วน 1 ช้อนชาต่อต้น ให้ทุกๆ 20-25 วัน โดยโรยห่างโคนต้น 3-5 เซนติเมตร หรือจะใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์น้อยลงได้ การให้น้ำ ควรให้น้ำอย่างเพียงพอและสม่ำเสมอทุกวัน การกำจัดวัชพืชควรกำจัดวัชพืชทุกครั้งที่มีการให้ปุ๋ยและเมื่อมีวัชพืชรบกวน การเก็บเกี่ยว หลังปลูกประมาณ 30-35 วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ โดยใช้มือเด็ดหรือกรรไกร ตัดกิ่งที่มียอดอ่อนไปบริโภค ถ้าต้นโหระพาออกดอกควรหมั่นตัดแต่งทิ้ง เพื่อให้โหระพามีทรงพุ่มที่แข็งแรงและมีอายุยืนยาว